สวัสดีค่ะ คนเกิดวันที่2นะคะ วันที่2ค่ะ มีบุคลิกภาพของบ่งบอกถึงความเป็นดาวจันทร์นะคะ เป็นธาตุดินชุ่มน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของดินมีความเป็นพระแม่ธรณีมีการอบอุ้มด้วยน้ำนะคะจะมีชีวิตที่มีความสุขความสมบูรณ์นะคะ เพราะนั้นคนวันที่2นะคะ ไปไหนมาไหนก็จะมีเขาเรียกว่าณเมตตาจากผู้ใหญ่ใจความเมตตาปานีอุ้มชูนะคะ ห่วงใยเอ็นดูเรานะคะ แล้วเราก็จะเป็นคนที่จิตใจดีงามนะคะ อ่อนโยนนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเกิดวันนี้ก็จะมีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ การงานค่ะจะมีความสุขในการทำงานก็ได้รับความเมตตานะคะ อย่างที่บอกว่าจะมีทั้งผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานนะคะ จะมีโอกาสดีๆค่ะให้เราอะค่ะเข้ามานะคะ เพราะเนื่องจากเราเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ ก็จะทำให้ผู้ใหญ่นะคะและเพื่อนร่วมงานนะคะ ให้การต้อนรับและสนับสนุนเรานะคะ ทางด้านการเงินค่ะ ก็จะมีความสุขความสบายนะคะ ก็ข้อระวังนิดนึงค่ะ วันที่2อาจจะจับจ่ายใช้สอยนะคะ เพลินนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาเงินได้มาหลายทางนะคะ เลยอาจจะคิดว่าสามารถใช้จ่ายได้ เพราะณวันหนึ่งถ้าเกิดมันมีเหตุวิกฤตในชีวิตนะคะ คนวันที่2นะคะจะเครียดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามีเหตุของพื้นฐานเลขเป็นดาวจันทร์นะคะ จะมีทั้งพระจันทร์เต็มดวงยามสุขนะคะ แล้วก็อาจจะมีพระจันทร์ข้างแรมมาขายยามเครียดกังวลได้ เพราะนั้นระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะจ๊ะความรักค่ะก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะคนที่ความอ่อนโยนมี sixth sense เล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใครอยู่ใกล้ก็จะมีความสุขนะคะ เป็นคนที่ข้างโรแมนติกอ่อนหวานค่ะ ก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่นะคะเป็นคนที่ห่วงครอบครัวค่ะ มีความรักในครอบครัวนะคะ จะยิ่งทำให้เรานะคะ มีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ สุขภาพค่ะ ของคนวันที่2ให้ระวังเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ การเจ็บป่วยในช่องท้องหรือลำไส้ รวมถึงการอักเสบของช่องท้องต่างๆนะคะ ก็ระมัดระวังกันนะคะ เลข2เป็นเลขของความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวค่ะ ถ้าเกิดเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับคนในครอบครัว กับคนต่างๆรอบๆตัวเราอะค่ะ จะทำให้ได้รับความสุขความสมหวังในทุกด้านนะคะ ขอให้คนวันที่2โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจถอดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำวิเคราะห์เบอร์โทรวันเดือนปีเกิดนะคะ ติดต่ออาจารย์ Anya Prommayan มาได้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันนะคะ ไว้ติดตามค่ะว่าเกิดวันไหนมีเทคนิคยังไงนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับลิขิตฟ้า ในวันเดือนปีเกิดที่เขาส่งคุณมารับภารกิจบนโลกนี้นะคะ บุญรักษาทุกท่านสวัสดีค่ะ